สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็แม่มอนมาเฮือน พาอาตีน้อยมาหลินเฮือน มาแล้วก็อยากนอนแล้วก็รับ ก้อยรับแล้วมีอูเรียบร้อย มานี่ก็ได้ เห็นอูก็ดีใจเลย เปิดพัดลมให้เพิ่น สิพานางอ้นลงไปหาเออหลาเพิ่น ไปขุดจิโร่ทางนะ ป้าอาตีน้อยว่าน้ำลุงเบิ่นเพิ่น ลงไปหานางหลา นี่ สบายดีพี่น้องแน่
ได้พี่น้อง
อืมเบิ่งร้านเด้อแม่สิลงไปหน้าเออหลาเด้อ
เออสิเบิ่งเนาะ
อืม สิพานางอ้นไปเฮิงแล้วเพิ่นบ่ได้ไปหาเอื้อยเพิ่นพี่น้องเลย กับนางลุงแน่สิพาไปสบายดีนี่
สวัสดีจ้าเป็นโจรเป็นโจร
<laughs> เป็นโจร นี่หน่อไม้แม่มอนไปหามื้อนั้นกะพอดีได้ครึ่งกระปุกบ่เต็มกระปุกซ้ำสิได้หามาเพิ่มอีกแล้วให้เต็มนี่พุ่นละมันจังสิกินได้เฮิงแน่ ดกเด็กกระดกเด็กดกเด็กอยู่เฮือนเด้อบ่ต้องไปเด้อโตเด้อ กินข้าวกับบ่เบิดซ้ำนะเกลือข้าวกับบ่กินซ้ำนะกินบ่เบิดซ้ำ เกลือข้าวน้อยเดียวก็กินน้อยเดียวหนึงบ่กินหมดกินข้าวนะ
เบิดเรื่องแมวนี่
อยากกินแต่ของกินเออนางดุกดิก <laughs> เขาเฮือนเด้อสิลงไปพุ่นละ นี่ก็มาฮอดเที่ยงหน้าน้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศน้องน้ำ มาหอดเที่ยงหน้าน้อยแล้วเพิ่นต้องหลาวอยู่เทิงเที่ยงพอ แม่มอนสิขามไปสวนนี่สิไปได้หรือบ่อะไรนี่ สิย่างลงไป สิไปหาเบิ่งมัน มีหมักบวบหมักเบียบบ่ ไปลองเบิ่งอย่ามาเด้อนางลุงเด้อ เฮิบเฮิบ อ้าปลาตายอยู่นี่นี่ เออ เขาเรียกว่าเพียงแอว เพียงขา ขามาได้อยู่ <laughs> ขามหน้ามาโอ้ยปิงจับไม่มอนก็ตายแล้ว ยันตะปิงแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ยขึ้นมาเลย เออ มะเขือเก็บก่อน เก็บมะเขือไปกินก่อน เดี๋ยวยังน้อยบ่เอาตัวนี้ มะเขือข้างกบ นี่มาน่าลาแล้วก็ปิดกินนี่ มะเขือข้างกบ โอ้ยหมักบวบเพิ่นก็แก่หมดเลย เอ้ยสัมผัสให้หมักบวบแก่หมดเลยอันนี้ บ่ได้กินเลยบ่นางอันนี้ เอาเก็บมะเขือก่อน กินกับป่น แซ่บได้มะเขืออันนี้ อืม บ่มีทางนี้ อ้อมเลยน้ำเต็มฟังเลยพี่น้อง หาเบิ่งหมักบวบก่อน หามีหมากอ่อน เก็บมาแกง เออ มันแก่หมดแล้ว มันแก่หมดแล้วโอ้ ในวันนี้แล้วเนี่ย ในวันนี้ หาเบิ่งอีก หาเบิ่งอีก อ่าผักแพรวเนาะไปเอาไปปลูกก่อนเลยผักแพรวนี่ โอ้ยลกเอาก่อนลกเอาไปปลูกก่อน เพื่อนมันมีผักแพรว ไปพังไว้ เห็ดต้มโศกต้มซั่ว อืม ได้เลย พ่อเลยสำเนียงกับปันไดเน็บ ตัดเน็บใส่ นี่ของบวบตัวนี้ หาเบิ่งต้นนี้ก่อน มีแบบนี้ แก่หมดแล้ว กินได้บ่สันนี่ เออได้เยอะนะ กินได้เยอะมือหนึ่ง มือหนึ่ง เหลืองมดบวมน้ำ อืม เอ้ย บวมน้ำพี่น้องเอ้ย หมากมันเลยเหลืองหรือบ่เขียว หมดแล้วบ่ หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วมีแต่หมากน้อยกำลังเป็น ได้สี่หมากห้าหมาก
หายน้ำก่อน หายน้ำใส่กระตุกอนามัยก่อน
เตรียมตัวเลย
เตรียมตัวแล้ว
สิพากันไปขุดจิโร่
พากันคุดจิรอเที่ยว
จ้า
อืม
บริเวณนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เพิ่นพาน้องเพิ่นไปขุดจิโร่ด้วยพี่น้อง
แถว
ในวันน้องมาแล้วกัน
อืม
แถวคุณดับแล้ว
แถวนั้นดับเลยบ่มีเลย มาแถวนี้บาทนี่มาทางนี้ สะออนแต่บอนเพิ่นหลายก็หลายแถบอนนะ อืม เลี้ยงหมูต้ม บอนให้หมูกิน คักปานยังได้นี่ อันนี้ก็มาเบิ่งเขาหน้าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกอแล้วเขาหน้าก็งาม ผักแหวนหลายหลายหมดเลยพวก ผักแหวน กินกับแกงหน่อไม้นะ หลายอีหลี เบื้องนี่หน้าอาเพิ่นของอาเพิ่นเบื้องทางนี้ข้างทางนี้ ลงไปหาพุ่น ข้างวันนี้ของนางลาเท่าน้อย เป็นแบ่งกัน หอมหอมโอ้ยหอมเขาเด้อ หอมต้นเขาเขาหอมบ่ งามเขางาม เออสิได้จักสอบเพิ่นเฮ็ดบ่ได้หมดสำได้ทางหลุมเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดบ่หมดซ้ำ หมดกาก่อนก็เลยยา อ่าเพิ่นลงมาตัดหญ้าพุ่นเนาะ ตัดหญ้าคะนา พุ่นละ ลงไปลมหมดแหละ บอนงัวพุ่นแหละ เขาหน้าไผก็งามปีนี้ ผลดี เฮ้ยแดดแดดแดดฮ้อนฮ้อน แดดเลย น้องอันนี้เพิ่นมีแต่แหน่หลายหลายน้องนี่ แหน่หลาย หวานแหก็บ่ได้ดอกเพราะว่ามัน แหน่ โอเค โอ้ยโซ่ดองผุดคุด จิรอแถวทางนั้น แถวกันกู น้องสะ
บ่น้ำเปื้อนเปื้อน
บ่มันลายไปเลยน้ำหัน
น่ะมีแต่ขี้ดิน
เออเขาถึงซะ แม่มดขึ้นไปซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำสมมาสู่นางหลากินเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อยฮ้อนแดดเทอคุจิโล แล้วก็ซื้อขนมมันนี่แน่นี่
ใส่น้ำก้อนเลย
กิน ใส่น้ำก้อนเมื่อยบ่
เมื่อย
<laughs> คุจิโลเมื่อย
มือกล้อง
<laughs> เป็นมือกล้อง <laughs> แม่มอนก็หิวคือกันฮ้อนพี่น้อง อืม กินน้ำนางเอก กินน้ำนางเอก เอาเอาใส่ น้ำก้อนใส่จอก อืมพอแล้วสำนะ เมื่อยหันใจสิปุสิยา <laughs> นางลุง มันแดดบ่ลูก
แดด
มันแดดโหนนะ <laughs> เมื่อยบ้านได้จักโตพระคุณจิเหล่า
โอ้ยเมื่อยย่างเลาะ
ยันมาด้าน
ฮะหวานบ่หมกสิดาเบิ่ง
อืม
หวานอยู่
เมื่อยเมื่อยอันย่างเลาะอัน
อืม
หาจีหล่อบ่ได้เมื่อยคุดดอก
แถวนี่มันบ่มีเนาะ
มันบ่มี
มีจิเหล่ากินนะไหมน้ำเย็นนะบ้านนี้พากันกิน อืม
อยาก
สิไปถาน้ำปั่นโอ้ยบ่ได้กินง่ายดอกน้ำปั่นเพื่อเขาเสร็จได้แล้ว
และหน้าขนมเจ้าค่ะ
แล่นไปเขาก็ซื้อห่านเท่าตื้อนั่นแหละน้ำแข็งกับ
ขนมมันทำมาแล้วซื้อมากิน
นี่ก็มา แกะขนมนะ
อืมแล้ว
ทงหนึ่งสิบเอ็ดพัน
ซื้อมากินน้ำกัน
เบิ่งมันแสบบอกคือแพงแท้
อ่ะก็แซ่บแล้วขนมมัน
เออทงสิบเอ็ดพันพอนะอันเนี้ย
มันแค่ลาย
แซ่บ
เอ็ดบอกมันเท่าน้อยขายสิบสอง
อืม ไม่ทำว่าขายขาย
สิบสองเหรอ
สิบสองสิบเอ็ด
ชื่อหันตื้อบ่แม่ชื่อหัน
อืม คือห่านเท่าตื้อ แพงนะขนมแบบใส่หลายแพง
น้อยเดียว
อืมน้อยเดียวหนึ่ง
แต่มันแซ่บ
มัน
มาเต็มหัดถง เสือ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 
อยากของเขาแหละแถวเฮา
เถาเสือเถาเสือ
มันพลังแม่ไม่ใช่ไร
มันพลัง
มันฝรั่งใช้ได้
เนี่ยนะ เอาคลิปนี้กับแม่ม้อนไปก็เด้อพี่น้องเด้อมาหลินน้ำนางหล่า ถ่ายบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนามาหาคุติโลพานางอ้นมา
ขนมอะไร ขนม
ห่อนแห้ง
โหลบ่ได้
ซื้อน้ำมากิน ไปก็เด้อพี่น้องเด้อ
ที่จะสิเมื่อนะ
บายบาย
บายพี่น้อง